เกมที่แพทสเตเดียมกำลังจะเริ่มครับคุณสงกรานต์บุญมีเกียรติครับเป่านกหวีดเริ่มเกมการท่าเรือครับในชุดเก่งนะครับเสื้อสีแสดน้ำเงินครับบุกจากขวาไปซ้ายครับเขี่ยเริ่มเกมก่อน
ตอนดูลีกรองเมื่อฤดูกาลที่แล้วลีกสองเนี่ย ยิงเยอะครับแต่ว่าจังหวะนี้
ครั้งโอ้โหหลุดเข้าไปครับ ได้ยิงครับพิงดีครับบรายานเปริยาครับแต่ว่ายิงไปติดเซฟของวรุษเมฆบุสิก ขยับขึ้นมาเองครับเรบินสุลกากระชากมาเองข้างหน้ามีรันเวย์ครับสุลกาจ่ายทะลุช่องลูกนี้สุพนันปาดเข้ากลางเสาสองชาร์จเรียบร้อยครับโอ้โหเอาแล้วครับการท่าเรือฤดูกาลนี้ครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ถูกปล่อยยืมตัวไปหลายทีมนะ ไปอีกแล้วครับโอ้โหปริยาปล่อยให้กากาเมนเดสตวัดต่อลูกนี้ธีรศักดิ์เผยพี่ไม้สองศูนย์ครับโอ้โห นาทีสิบสี่ไปแล้วครับการท่าเรือครับหนีออกไปเป็นสองประตูแล้วครับพาขึ้นมาเองอีกแล้วครับโอ้โหประตู หนึ่งศูนย์ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับสุรก้าไม่มีใครเข้าจ่ายมาประหยัดประหยัดแต่เข้าขวายิงลูกนี้โอ้โหโดนปั๊มบอลดี ข้างในดูครับโอ้โหตันกันอุตลุดวรชิตเปิดลูกนี้พุ่งเข้าไปมง สามศูนย์ ครับโอ้โห ลูคัสกอสตาดาซินวาครับตัวสำรองที่ลงไปมีประตูครับ สามศูนย์ ไปแล้วครับการท่าเรือ
โอ้โห นาทียี่สิบเก้านะครับ มาได้ดีแล้วครับแต่ว่าอยุธยาขอสวนบ้างครับตอนนี้
เอาไปแล้วครับไคเกเลเมสไคเกเลเมสข้างในไม่มีใครเลยครับเข้าเขตโทษล็อกเข้าซ้ายลูกนี้ยิงไม่เข้าครับโอ้โหหลุดกรอบแล้วก็ล้ำหน้าไปก่อนแล้วด้วยครับ
โอ้โห
เกมนี้ก็อาจจะเข้าใจได้ครับเพราะว่าเจอทีมใหญ่นะครับดิเอโก้ยิงลูกนี้โอ้โห เอาละครับได้ประตูตีไข่แตก ยิงเสร็จใส่ชื่อส่งประกวดได้เลยครับลูกนี้ ไม่ผ่านดีครับแล้วคุณสินสงกรานต์บุญพิเกียรติครับก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี ครับเอาชนะอยุธยายูไนเต็ดไป สามหนึ่ง ครับ